คือผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มแน่นอน
950 บาท
ขึ้นมาทำไม
906 บาท
ต่อ
เซต906 บาททุกคน
มาก
โอ้
สวยมาก
เปิดได้360องศา
โอ้ยอยากได้จังเลยอยากได้จังเลย
ดูดเลยเหรอคะ
ใช่ ฮะ ไว้หัวนอนไว้ตรงไหนก็ได้ใช่
อุ้ยสวยมาก
ไว้ตรงไหนก็ได้คือของจริงมันสว่างมาก
สวยมาก
ได้ไหม
เปิดไว้ตรงนี้ก็ได้
สวยมากตะกร้าไหนตะกร้าไหนอันนี้
บ้านพี่ได้ไหม
ใครที่อยากได้
เออ
ไม่ขาย
โอเคเปิดไฟ
แล้ว
เปิดไฟค่ะทุกคนเปิดไฟ เพราะว่ามีแล้วไม่ขายนะคะ เปิดไฟ
ต่อ
ถ้าอยากได้ไม่ขาย
Sorry ทุกคน
อย่างที่บอกนะคะทุกคนนมตาหมีนะคะซื้อยกลังไปเลยอร่อยมากๆ
찰리 장난꾸러기
ทุกคนมันมากๆนะคะกินแล้วมันแบบพวกเราเลยนะ ทุกคนมันจริง
มาขาย gadget กันดีกว่า
ไปต่อค่ะไปต่อ
มาของที่ผมอยากขายในวันนี้
ไป
ก็คือไม่ว่าจะเป็น power bank Type C ของหนังๆก็อาจจะนี่หน่อยเพราะว่าคนหมดตังค์เนี่ยครึ่งหนึ่งละ
จริงจริงจริง
ยาเงินเดือนเพิ่งออก
หมดเจอไป
ไป25ชิ้นแรกก็หมดแล้ว
Cable
มา
and case iPhone case. อ๋อ
คือแบรนด์อันเนี้ยทุกคนรู้จักอยู่แล้วอะค่ะ
มาเรามาดูกันว่ามีอะไรมาขายบ้างหัวอะแดปเตอร์นี้หลายหลายคนต้องรู้อยู่แล้วว่ายี่ห้อนี้โอเคใช้งานได้แล้วผมชอบเพราะว่าถ้านึกดีสายชาร์จผมมันจะเป็นอันนี้ตลอดแล้วจะมีตัวพันนี้อยู่ไอ้พันแบบนี้แหละ ยี่ห้อนี้นะครับผมจะบอกให้ว่าใช้งานดีนะครับผมแล้วก็ได้มาตรฐานขอทราบหน่อยครับว่าตัวที่ผมถืออยู่นี่ราคาเท่าไหร่
เดินเล่นหลัง
หัวชาร์จ
เหมือน
250 บาทค่ะจากปกติ 490
ปกติเนี่ย
200ค่ะ200 บาท
200 บาท ผมจะบอกให้ว่าถูกมากนะครับผมยังไงอ่ะพี่ปูกดให้หน่อย
เป็นหัวชาร์จ 20 วัตต์นะคะชาร์จไว
เพราะว่า
ถูกมากมาก
อันนี้ถูกมากถูกมาก
อันนี้เป็น 490น้องแน็กมันเป็น 2 รูใช้ทั้ง AS และ Android
ใช่ไออลิฟขิงอีกแล้วนะครับได้75 บาทแล้วกดซื้อ ที่นี่เราซื้อบ่อยหายบ่อยมากเดี๋ยวเราซื้อ
เอ้าก็ขโมยที่นี่
ผมจะบอกให้ว่าอันเนี้ยคุ้มถ้าราคานี้คือผมบอกเลยว่าคุ้มมันเป็นของที่แบบว่ามียี่ห้อแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับผมใช่ป่ะหล่อป่ะ
หล่อ
ยี่ห้อนี้โอเคสายชาร์จโอเคตัวนี้โอเคเพื่อนๆอ้าวอะไรนะ คอมมี่ชัวร์
ใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS
ใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละใช่ใช่มีทั้งไหนเนี่ยมันมีให้ดูมีการแบบว่าใช้ได้ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นไอ้ Type C หรือว่าเป็น รับประกัน 6 เดือนด้วยนะครับตัวนี้ใครเคยใช้อยู่แล้วลองบอกดูได้ว่ามันโอเค
เป็นชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะคะ
ชาร์จเร็ว 20 วัตต์
ตังค์หมดเลย
ซื้อหัวเดียวใช้ได้ทั้ง iOS และ iOS และ Android
จะไปค่ายโทรศัพท์แล้ว
เมื่อกี้เขาบอกข้างหลังสนุก
มาแล้วก็สายชาร์จเนี่ยคือคุณภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอเคพี่แซมสังเกตดีสายที่ของที่ชาร์จเราที่เป็นสีขาวแล้วมันจะมีเนี่ยพันอ่ะคือยี่ห้อนี้แหละที่ผมใช้ทุกอันแล้วมันดีจริงๆมันดีแบบโอเคเลยอ่ะดีเลยอ่ะ In my car you see ป่ะเนี่ยมีแฮปทุกๆอันเลย
มีที่เป็นเซ็ตคู่สายชาร์จด้วยนะคะลดเหลือชิ้นละ300เดี๋ยวเอาให้ดู
ลดเหลือชิ้นละ300ที่เป็นคู่กันสายชาร์จคุ้มแน่นอน
อัน
ใครที่กำลังหาอยู่พวกคุณซื้อของพวกนี้มันต้องใช้ของที่
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ระวัง
no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องแน็กอ่ะ
เป็น special set เฉพาะไลฟ์เลย
เนี่ยรวมที่ถือด้วย
สเปซอ่ะมา
3อย่าง
special set อันนี้เซตนี้คุ้มอย่างไรมี power bank ด้วย power bank ถ้าเป็นแบบนี้คือสามารถเป็นแบบชาร์จแบบวางได้
โอ้
มีสายชาร์จ
โอ้
คือแปะวางได้เลยนั่นแหละ
เป็นแม่เหล็ก
เป็นแบบตืดๆเข้าไปข้างในนั่นแหละมาใครที่กำลังหาอยู่วันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าสายชาร์จเลยแล้วสายชาร์จเหลือเท่าไหร่
เหลือ3ทุกอย่าง
ทุกอย่างเหลือ
300
สายชาร์จก็300 บาท
เซตหนึ่ง
ในเซตนี้
อ๋อไม่
เซ็ตนี้1,990 บาท
ลดเหลือ906 บาท
อ๋อ
ก็ตกชิ้นละ300
โอเคงง
น้องแน็กเซตเนี้ย3อย่าง
อ๋อเป็นเซต
สายด้วยสายด้วย
เป็นเซตเนี่ยคุ้มกว่าแน่นอน
ได้เนี่ยถือ
ใครอยากได้สายนี้แล้วก็เนี่ยคือเซตที่ผมถืออยู่ในมือนี่แหละ
900
เท่าไหร่นะ900 บาท
900 บาท
โอ้เซต
คือผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน
950 บาท906 บาท
ต่อ
เซต906 บาททุกคนโอ้เก่งมากเก่งมาก
ได้หัวชาร์จ
Power bank and charger
อ่ะสามอย่างเนี้ยคุ้มเราจะได้ไม่ต้องวนกลับไปวนกลับมา hotel
อะแดปเตอร์ power bank 이거 콘센트 풀 906 บาท
เอาเป็นว่าเซตนี้ไว้ที่บ้านผมเพราะมันหายบ่อยยังได้ใช้ปกติ 1,000 ปกติ 1,990 วันนี้ลดนะครับเหลือเพียงแค่906 บาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าคือตัวหัวชาร์จตัวอะไรยี่ห้อนี้เขาได้มาตรฐานดีแน่นอน